สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้ะ เช้านี้แม่ก็กิน เมื่อคืนนี้แม่ไม่ได้กินข้าว ตื่นเช้ามาแม่ก็ หิว ก็เลยทำหมู ลวกหมู จิ้มจิ้มกิน กินผัก กินเสร็จแล้วก็ ไปออกกำลังกาย เกี๊ยวที่เมื่อวานแม่ทำ แม่ทอดไว้ ทอดแล้วก็ ทอด ทอดแล้วมันจะเก็บไว้ได้กินได้นาน ทอดแล้วก็มัดใส่ถุงนี้ ไม่ให้ลมเข้า มันก็จะกรอบเหมือนเดิม นะ ดูเสียง เก็บไว้ให้น้องกับพ่อกิน เมื่อเช้าพ่อเอาไปกินถุงหนึ่ง ไปกินเล่น ได้เยอะอยู่ ได้สี่ถุง เมื่อคืนพ่อกินถุงละ 10 แผ่น พ่อกินไปเหลืออันหนึ่ง แล้วเมื่อเช้าพ่อเอาไปอีกถุงหนึ่ง ไว้ให้พ่อกับลูกกิน แม่กินไม่ได้ ช่วงนี้ลดน้ำหนัก เมื่อเช้าก็ได้ข่าวดีอยู่ ตื่นมาเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อย ชั่งน้ำหนักก็น้ำหนักลดอยู่นะคะ น้ำหนักลดเหมือนถูกรางวัลที่ 1 ดีใจเมื่อเช้า ร้องเสียงหลงเลย ไม่คิดว่าจะลดไง แม่เต้นคาร์ดิโอมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งน้ำหนักลด 2 โล คาร์ดิโอนะ ไม่อยากเชื่อเลย <laughs> ว่าจะลด ปกติแม่ไม่เคยคิดที่จะออกกำลังกาย เป็นคนเหนื่อยง่าย แต่เห็นมันลดอย่างนี้ก็ฮึดละ ฮึดออกกำลังกาย ฮึดสู้ 1 อาทิตย์ 2 โล เต้นคาร์ดิโอนะ พอกินนี้เสร็จแล้วสักพัก มันก็เต้น เต้นเช้าเย็น ควาญยุงก็เต้นตอนเช้า 30 นาที เย็น 30 นาที ไปแล้วค่ะทุกคน แว่ะมาทักทายนิดนึง มาคุยตอนเช้า ไม่หมดนะ แม่ออกกำลังกายแล้วแม่ไม่หิว น้ำหนักมันเลยลง